วันนี้นะครับถึงรอบชิงแล้วร้านการ์ตูนพี่พงษ์การแข่งอากาศประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าระหว่างแคน
โกพลาดินครับ
ทางขวานะครับโกพาลาดิน ทางซ้าย
ชาโดครับ
ชาโดสายไหน
อาบิดครับ
สายอาบิสนะครับอ่าเริ่มเลยครับ บอกพลังดังๆด้วยนะเดี๋ยวคลิปไม่ได้ยิน นี่ครับ พี่ยังไง
เปลี่ยนสาม
สามใบฮะ
เป็นไงรู้ยังปุ้มนะกูต้องขยายรู้ยังเมื่อกี้แข่งเต็มร้านแล้วกูรับรองไอ้เนี่ยไม่มีที่เดินเรื่องกุ้งสัตว์เอาไว้เดินนั่นเลยที่ข้างในไม่ใช่เอาไว้เดินแค่นี้ อ่าน้ำ
ตัวกันฮะ
สี่ร้อยห้าสิบไอ้สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ผ่านฮะ
ตีแว่น
เช็คเลย
เฮ้ย
ผ่าน
แล้วรู้ยังวันนี้มีชาโดออกใหม่นะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ แชมป์ครั้งที่แล้วก็ชาโดนะ
ไว้ฮะ ข้อสกิลเข้าหนึ่งเปิดสามข้อหนึ่งฮะ
แต่ว่าสายวิทย์อันนี้พี่ยูเล่นชาโดสายอีกสายหนึ่งสายนั้นอะโหดสายพี่ยูเล่น
เกี่ยไว้ใต้กอง
เอาตายก่อน
เจอเสกเป็นศูนย์น่ะ
ก็ผ่านไปฮะ
ห้าพัน
หมื่นสี่แวน
โนกาด
หกสิบแปดบาทจะใส่ถุงไหม
หมื่นแปดแวนฮะ
การหมื่นห้าใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
อ่าแล้วนี่เลยก็ได้
เทิร์นจัว
โอ้
ข้อหนึ่งไม่พลาด
นี่มีกี่สแตม
โจมตีแวนการ์ด
เช็คหน่อยฮะ คีพาแวน
ไม่ต้องกี่ตรงนู้น
ตีเหลี่ยม
ตอนสามสิบสองบาท
ผ่าน
หมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวรอใหม่ สองสแตม
ข้อ พอครับสกิล หงายหนึ่งเขาสองสกิลกีตา เก้าพันแวนการ์ดครับ
การห้าพัน
หมื่นหกแวน
หมื่นหกโนกาดครับ
หมื่นแปดแวน
การหมื่น
ผ่าน
เทิร์นจั่ว ตีแว่น
สองได้ฮะ
แวนหมด
ไอ้ลืม กล่องไหนใส่กล่องนั้นนะ
ผ่าน
สวยครับ
มีเหรอตรงนั้นยังเหลือใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วอีกแป๊บนึง
ก็หมื่นหกแวนฮะ
จะไปไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เช็คเลย
โอเคคิแวนพลังเดียว หมื่นแปดแวนฮะ
การ์ดอันนี้การหมื่นห้าฮะการหมื่น
ใช่ฮะ สองหมื่นหนึ่งแวนฮะ
ฮะโอ้สอง damage
หมื่นห้า
ผ่านฮะ
ชาโดไปห้าแล้วครับ
เพอร์เฟกจัว
ไม่น่าเชื่อ โกกากากเนี่ยนะ
ตีแวน
คนเล่นคนเล่นโกนี่ชื่อจอยนะครับ แถวร้านเขาเรียกเขาว่าเซนโดยจอยนะครับ
มิดเลยฮะ
ก็หมด
โอ้ย โอ้ยสองได้เข้าไม่เอา
ตี
จั่วฮะ เขาเดินจั่วฮะ
ผ่าน
ทำไมเกรดสามไม่มีเหรอ
หมื่นหกไปฮะ
ไม่มีเกรดสามเหรอจ๊ะ
อืมคิดก่อนหนึ่ง หมื่นหก พี่จิ
ได้เช็ค หมื่นหกพัน
ตายเยี่ยม ไปเยี่ยม
อ่ะ เซนโดยจอยนะครับโกพาลาดินชนะครับ
เช็คโคตรโม้เลยเยี่ยม
อ่าแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ไม่มีเกียรติสามชนะได้
ไอ้เหี้ยมันเช็คคีโม